เจริญสุขเจริญธรรมพบกันวันนี้วันที่สามสิบเอ็ดวันอังคาร เดือนพฤษภาสองพันห้าร้อยหกสิบห้าญาติโยมทั้งหลาย ญาติโยมคงเคยได้ยิน พระดำรัสของพระพุทธเจ้าที่ทรงตรัสไว้ว่าการ ที่จะเกิดมา ในยุคสมัยของพระพุทธเจ้าการอุบัติขึ้นของพระพุทธเจ้าเป็นเรื่องยาก การที่จะเกิดมาในยุคสมัยที่ มีคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าก็เป็นเรื่องยาก แล้วการที่เราจะได้ พบคำสั่งสอนแล้วปฏิบัติตามก็เป็นเรื่องยากอีกเหมือนกันนะญาติโยมทั้งหลาย ซึ่งสิ่งที่ว่ายากๆนี้ตอนนี้เราทั้งหลายโดยเฉพาะชาวพุทธเรา เป็นเรื่องง่ายสำหรับเราแล้วเพราะว่าเราได้เกิดมาในยุคสมัยที่ มีพระพุทธเจ้าได้มาตรัสรู้ในภัททกัปนี้ คือ พระสมณโคดมหรือว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่เราเคารพนับถือเป็นหนึ่งในรัตนตรัยทั้งสามพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะ พระธรรมเกิดขึ้นด้วยการอุบัติของพระพุทธเจ้าเช่นเดียวกับพระสงฆ์ที่อุบัติขึ้นเกิดขึ้นก็เพราะเกิดการเกิดขึ้นของพระพุทธเจ้า ญาติโยมทั้งหลาย พระพุทธองค์ทรงตรัสบอกอานนท์ก่อนที่จะปรินิพพานว่าอานนท์ หลังจาก การ นิพพานของตถาคตแล้ว ตอบจากนี้พระธรรมวินัยก็คือตัวแทนของเราตถาคตตราบใดที่ยังมีพระธรรมวินัยอยู่เท่ากับว่าตถาคตก็ยัง ยังคงอยู่กับพวกเราทั้งหลาย ฉะนั้นในในณปัจจุบันนี้ถึงพระพุทธองค์จะไม่ทรง ไม่ทรงอยู่กับเราด้วยกายเนื้อแต่ว่าคำสอนของพระองค์ซึ่งเป็น เป็นหัวใจเนาะเป็นภาวะของพระพุทธเจ้านั้นก็ยังอยู่กับเรา แต่คนทั้งหลายญาติโยมไม่มีโอกาสได้ ได้เข้าใกล้พระพุทธเจ้าอย่างแท้จริงการเข้าใกล้พระพุทธเจ้าอย่างแท้จริงนั้นก็คือการรับฟังคำสั่งสอนของ พระองค์แล้วนำมาปฏิบัติ แม้กระทั่งพระสงฆ์เองส่วนใหญ่เนาะส่วนใหญ่ก็ยังยังเป็นแต่เพียงว่าศึกษาเล่าเรียนแต่ว่าไม่ได้นำมาปฏิบัติเพราะฉะนั้นการที่เรายังยังไม่ยก ความรู้ขึ้นสู่การปฏิบัติก็เหมือนกับเรามีน้ำแก้วหนึ่ง เรารู้ว่าน้ำนี้เย็นดื่มดับกระหายได้แต่เราไม่เคยเอามาดื่ม เหมือนกบเฒ่าตัวหนึ่งที่เฝ้าอยู่กับกอบัว กอบัวนั้นมีเกสรดอกบัวซึ่งสามารถลิ้มรสได้เป็นประโยชน์มีสรรพคุณในทางรักษาแต่กบเฒ่าตัวนั้นก็แค่เฝ้ากอบัวไม่ได้ใช้ประโยชน์จากกอบัวแต่ประการใด เราเป็นชาวพุทธคำสอนของพระองค์ยังอยู่ก็จงน้อมนำมาปฏิบัติ เพื่อประโยชน์แก่เราเองเนาะสาธุชนทั้งหลายเจริญสุขเจริญธรรมขอให้ทุกคนมีธรรมะของพระพุทธเจ้าอยู่ในใจและปฏิบัติเจริญพร